กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี มีอัตลักษณ์คือ ข้า คณิตศาสตร์ คือช้างเผือกในป่าใหญ่ โดยมีวิสัยทัศน์คือ ส่งเสริมทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ สามารถเชื่อมโยงสู่โลกชีวิตจริง พึ่งพิงเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ดังนั้น ภารกิจของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จึงส่งเสริมการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์อย่างมีคุณภาพและสร้างสรรค์ รวมถึงมีการส่งเสริมความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์ตามหลักมาตรฐานสากล โดยมีเป้าประสงค์คือ ผู้เรียนมีความรู้และทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์เทียบเท่าระดับมาตรฐานสากล สามารถนำความรู้ไปใช้บนโลกชีวิตจริง แล้วจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สู่ความเป็นเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับกลยุทธ์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้มีการส่งเสริมการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ให้สู่มาตรฐานสากล ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และส่งเสริมบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์สู่ความเป็นเลิศ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มีการบริหารงานโดย ดอกเตอร์พัฒนากร ปานทสูตร จบการศึกษาปริญญาเอก หลักสูตรปริญญาดุษฎีบัณฑิต มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ นางสาวนิธิมาศรีบวรสกุล จบการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นางสาวจุไรรัตน์วัชราไทย จบการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยร่วมดำเนินการกับคุณครูในกลุ่มสาระจำนวน สิบเก้า คน ได้แก่ นายสุรสิทธิ์โสวรรณรัตน์ จบการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายขนองพิมพ์สอน จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นางเพชรรุ่งสื่อสวน จบการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง นางสาวจุฑาภรณ์เข็มทอง จบการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี นางกนกพรมโนรม จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยบูรพา นางสาวศรีวิภาภูลเพิ่ม จบการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศิลปากร นางสาววีรวรรณอยู่ชมวงศ์ จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา นายธีรพงษ์ผู้สำอาง จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา นางสาวนพรัตน์คุ้มสมบัติ จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นางสาวอธิยาศรีอ่ำดี จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศิลปากร นางสาวพิชชาพรเจริญยิ่ง จบการศึกษาปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศิลปากร นางสาวรัตนจันทร์เหลืองสถิต จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวปรีดาวรรณ ณัฐีทอง จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นางสาวทิติมาศรีรัง จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นายปราเมศม่วงอุ่น จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นางสาวศิรชาเรือนรื่น จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวนิภพรดอนท้ายเมือง จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางสาวปานิสราโสวรรณรัตน์ จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยศิลปากร นางสาวกนกพรอิสอาด จบการศึกษาปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้มีการจัดกิจกรรมมากมาย เพื่อเป็นการช่วยส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ดังนี้ กิจกรรมพัฒนากระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมค่ายปฏิบัติการโครงงานคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมส่งเสริมวิชาการคณิตศาสตร์นานาชาติสำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมค่ายวิชาการ สำหรับนักเรียนห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมพัฒนาอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนแผนศิลป์คำนวณ มีการจัดค่ายคณิตอาสาปันสุขเพื่อน้อง โดยให้นักเรียนนำความรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไปใช้ในการจัดกิจกรรม และเพื่อเป็นการสร้างเจตคติที่ดีให้กับนักเรียนห้องศิลป์คำนวณอีกด้วย การจัดกิจกรรมการแข่งขันภายในโรงเรียน เกี่ยวกับเกมทางคณิตศาสตร์ และการตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ เพื่อเป็นการส่งเสริมการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ในด้านต่างๆ ให้กับผู้เรียน รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอีกด้วย นอกจากนี้ คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ของเรา ได้มีการฝึกซ้อมนักเรียนทางด้านอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ เอ แมท ซูโดกุ คิดเลขเร็ว เวทคณิต จี เอส พี และโครงงานคณิตศาสตร์ในประเภทต่างๆ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการต่างๆ ในทุกปี และได้รับรางวัลจากการแข่งขันมากมาย อาทิ การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน การแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ การแข่งขันเพชรอุทัย การแข่งขันเพื่อคัดเลือกเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการ สวช ภาควิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ การแข่งขันสัปดาห์วิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยต่างๆ การแข่งขันคณิตศาสตร์วิชาการ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมกุฎราชกุมารี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ สุดท้ายนี้ ด้วยความมุ่งมั่นของทีมงานกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และการสนับสนุนจากทีมบริหารของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามอย่างต่อเนื่อง พวกเราพร้อมทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ในการพัฒนานักเรียนของโรงเรียนเราให้ประสบความสำเร็จ และบรรลุตามเป้าหมายของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตลอดจนจะต้องเป็นอันดับหนึ่งในด้านคณิตศาสตร์ ของจังหวัดสุพรรณบุรี